แล้วมี3คนนะมึงไม่ได้หรอกกูบอกให้เพราะว่าพวกกูอะ จองหมด เหลือใครว่ายังไม่กดอะ เฮ้ยอะไรอะเฮลิคอปเตอร์ ฟ้า เฮลิคอปเตอร์ใครเป็นคนขับวะน่ะ
กูเองกูเอง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ชุดมึงค่ะ นักบิน มึงกับกูนั่งอยู่แน่เลยน่ะใช่ไหมไหนกุ้ยทำไมกูขยับไม่ได้ไม่เห็นมีเพื่อนเลยนั่งคนเดียว เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
น้ำมันใกล้หมดแล้วค่ะพี่น้อง
โอเคค่ะแล้วทำไมไม่ให้หนูเอ้ยทำไมกูลงมาคนเดียวอ่ะ
ไง ก็เห็นเรียก
เอา เอ้ยเดี๋ยว
เราต้องหากัน
เอาเพื่อนหนูเอาเพื่อนหนูลงมาด้วยค่ะพี่ แล้ว
ไม่คือเรา
อะ
ต้องหากันเหรอหรือยังไง
เหรอ
เดินมาข้างหน้าเดินมาข้างหน้า
โอเค
น้องกำลังวิ่งเข้าถ้ำ
เอาอีดอกฟ้ากูอยู่หลังมึงไข่ควาย
เฮ้ย อันนี้ใช่เกมที่ตอนนั้นเราเล่นปะเนี่ย ใช่ไหมมันใช่เกมตอนนั้นที่เราเล่นไหม ที่เราเข้ามาแป๊บนึงแล้วเราไปต่อไม่ได้แล้วเราก็กลับอ่ะ
ไม่
คุณ
ไม่แน่ใจว่ะ
แต่ตรงนั้นลาออกไปแล้ว
ไม่ออกแล้วเหรอไหนดูดิออกแล้วออก
ว่าน่าจะเป็น
เออมันออกแล้ว
ว่าน่าจะเป็นถ้ำ ตอนนั้นที่เราเล่นน่ะแล้วเราเข้ามาแค่แป๊บเดียวแล้วเราก็ออก
เออ จำไม่ได้ว่ะ ใช่เปล่าวะ เออ มีตังค์ด้วย
ใช่มันคือแมป ใช่แมปตอนนั้นที่มึงกับกูเล่นเลยอ่ะ
เอ้าพวกมึงไปไหนหมด
กูเข้ามาแป๊บนึง เอาแล้วมึงไปไหน
มาดู น่าจะไปเจอกันแหละสักที่
เขาพูดมากมายหลงทางกันได้ไง
เออ งงเอ้าเจอเฉยก็บอกแล้ว มันต้องเจอ
เอาแล้วไปกันอ๋อ ไปกับน้องแล้วมึงไปกับกูเปล่า เอามึงรีบไปอีกมึงหายไปไหน
อยู่หลังมึงค่ะเมื่อกี้ผิดทางค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ กูเจอไร
มาน้องเขาน่าจะผ่าน
มาเร็วมาเร็ว
มากับน้องเขาน่าจะผ่านนะคะ
เอาอีก น้องบอกทางนั้นไอ้สัตว์ กูไม่เชื่อเสียงตัวเองเพราะเชื่อเสียงตัวเองแล้วหลง
อืม มึงน่าจะช่วยเจตัวเองดีกว่า
เชื่อเสียงน้องหลงเหมือนกัน
สัตว์ ไปไปแยกกันไปเร็วกว่าเชื่อกู
เฮ้ยมึงกลับมาทางเมื่อกี้
เออกูรู้แล้วกูเลือกผิด ขนาดเลือกอีกรอบก็ยังเลือกผิดเลยควาย
วิ่งกลับตามพวกกูมา
เออเจอละเอออีฟ้าน่าจะแมปนั้นแหละอี แมปที่กูมึงเล่นนั่นแหละ <laughs> ดูทรง
เออ
เออใช่เลย ใช่เลย อันนี้แหละ เออใช่เลยอีฟ้าใช่เลยค่ะ กูขึ้นลิฟต์ก่อนนะบาย
ได้เลย ไม่ใช่ขายอะใช่เลย
เฮ้ยเหมือนมันอัปเกรดใหม่นะว่านะเพราะว่า
ใช่ใช่แต่มันคล้ายๆกันนะ
ไม่ใช่คล้ายหรอกคือมันใช่เลยอ่ะไอ้ตรงนี้คือที่แอบเนี่ย ไอ้ตรงนี้ที่แอบไอ้ผีนั่นน่ะมันทำให้ภาพคมชัดมากกว่าเดิมเนี่ย
ใช่ ไอ้ที่เรามาตายกันเป็นหมูเป็นหมดเออออกไปไหน ออกแอมแล้วมึงไปไหนล่ะ
พวกมึงขึ้นไปแล้วเหรอ
ไม่ขึ้นมันบอกว่ามันล็อกอ่ะ
เราต้องหากุญแจไปซ่อม ไฟ
แบบนี้อีกแล้วกูบอกเลยหลอนๆไอ้สัส แล้วมีแค่น้องกองที่เล่นได้ด้วยนะประเด็น เพราะรอบนี้มันมีให้เก็บเงินด้วยเพราะรอบที่เราเล่นมันไม่มี
นั่นกูว่าแหละ กูว่า <laughs> กูบอกแล้วไอ้เหี้ยมันจำอยู่หน้าประตู สัตว์
เล่นแล้วแพ้
เล่นแล้วแพ้ไม่อย่าเล่นดีกว่าครับผมไม่เล่นแล้วน้อยใจว่ะ โอเค
แบบนี้คือคนที่เล่นได้คือน้องกองออกโอ้ชิบหายชิบหายชิบหาย
เอ้ย เอ้ย
วิ่งวิ่งกลับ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 
น้องน้องเห็นผีปะนะน้องไม่เห็นผีด้วย <laughs> น้องตุยกูบอกแล้วเกิดไหนวะน้องอ๋อหน้าประตู ตรงนี้แอบได้นะคะน้อง เป็นทริค ไม่ใช่ทริคหรอกไอ้
เพราะกูจำได้รอบนั้นพวกกูวิ่ง
อุ้ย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 กูตายแล้วเลยน้อง
แล้ว รอบนี้
น้องน้องอย่าน้องน้อง น้อง
ว้าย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 ไอ้เชี่ยมันวิ่งผ่านกู
น้องได้ไงน้องพี่ตายแต่น้องไม่ตายเนี่ย <laughs>
กูกับน้องตายคู่เลย กูนึกว่ามันจะไม่เห็นกูไอ้เหี้ยที่ไหนได้
เอ้ยกูว่ามันน่าจะอยู่ห้องนั้นน่ะกูว่าแหละ ออกมาจากห้องนั้นเลย เราจะเปิดไปห้องไหนเอ่ย ห้องแบงค์รูมแล้วกัน เดี๋ยวให้โอกาสกูไอ้อ้วน ไอ้เหี้ย ไม่หนีกู มึงไม่ให้โอกาสกูได้หนีเลยอะ
ใช่ เมื่อกี้นี้ไปนี่ไป
เอาไอสัตว์ทำไมเลือกกูวะ <laughs> อีเหี้ย มึงวิ่งไล่มึงแล้วมันโดนกูเฉย
หนีไป
สัตว์กูตายแล้วค่ะมันไล่กู
มึงวิ่งตามกูแต่กูเปิดประตูแล้วประตูมันเปิดไม่ทันกูก็เลย
เอา มึงดูยืนกูมึงยืนดูกูตายอ่ะไอ้ฟ้าเหี้ย <laughs> ทำไมไม่กล้าไปคะทำไมไม่กล้าไป แฟบ น้องทำเสร็จละ
ต้องทำเสร็จกูตายไปแล้ว กูไม่กล้าเข้าไปเลยว่ะกูแม่ง กลัวไอ้เหี้ย
<laughs> กูได้ยินเสียงอะไรวะเหี้ยจะได้เสียงอะไรวะ
นะ กู เฮ้ย นี่ตรงนั้นโผล่มาจากไหน น้องใจเย็นนะพี่ก็กลัวเหมือนกัน
ใครอยู่งั้นหน้าประตู ว้ายกูเข้าแล้วไอ้สัตว์ นี่เหี้ยเหี้ยไม่ทันกูหรอกไม่ทันเอ้ยผีมันอยู่ห้องกูผีมันอยู่ห้องกู
มึงปิดประตูใส่น้อง โชคดีนะน้องนะ
ใครวะใครโดนใครโดน
กูว่าสักขนาดนี้ ทำไมใส่ก็ขวาแล้วไอ้เหี้ยกูไม่กล้าเปิดประตู It's locked.
พี่อยู่ไหนอะเนี่ย พี่อยู่ไหนอะ ฟังไงฟังไง เอาง่ายๆคือไปแล้วเปิดทุกห้องอะจะได้ ไอ้นี่
กูกำลังเปิดประตู ไม่รู้แล้วกูเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับกู กูเห็นเลข9แต่เกิดอะไรขึ้นกับกู
ไม่รู้
ไอ้เชี่ยเราเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไหนพี่
คือกูล็อกตัวเองเหรอหรืออะไร It's locked ไอ้เชี่ยแล้วกูล็อกตัวเอง
ล็อกทำไม เกิดอะไรขึ้น มึงล็อกทำไมวะ
ไม่ยอมไปคนเดียวนะ อ๋อมันคือตู้ที่ใช้หลบจากไอพีนั้น
เอ้ยกูมีขวานว่ะ
เกี่ยว กับเรื่องอะไร ใช้ไม่ได้แล้ว
กูเพิ่งหยิบขวานนี่มึงเอาไปใช้ดิ
มีแล้วมีแล้ว
ก็นั่นแหละน่าจะหยิบคนเดียวได้หลายคนอ่ะ กูจะเอาตังค์
กูเห็นรหัสมันแล้ว กูกำลังจะไปเปิดห้อง control
ผีอยู่ไหนนี่บอกกันดิ โอ้ยสัตว์ เดี๋ยว
ก็คือออกมา อยู่ไหนไม่รู้
อ๋อกูเจอแล้ว ผีอย่าเพิ่งมานะเอาอีเหี้ยใครปิดอ่ะเปิดก่อนเปิดห้อง
เอาเหรอเดี๋ยวกูเปิดให้แป๊บนึงนะกูขอพังประตูก่อนเดี๋ยวกูไปเปิดให้
คุณ
โอเค
สัตว์
ออก
กูกำลังทุบไม้อยู่ไอ้เหี้ยบอกให้ปิดเออ โอเคไม้พังแล้ว
หนู เปิดแล้วค่ะหนูเปิดให้แล้วค่ะ
เลข 50อะไรอ่ะ ไม่ใครกดเลข7
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็น ห้องนี้เลขอะไรวะ ห้องนี้เลข8เมื่อกี้กูเห็นอีกห้องนึงเดี๋ยวกูจำไม่ได้ กูเห็นเลข0
ใช่กูเห็นเลข 0
เห็นเลข 0เลข0เลข8ไอ้ที่นั่นคือน้องหายกูหลอนๆเลยทีนี้
ในน้องหายออกก่อนน้องอย่าออกนะน้อง กูเห็นเลข0เลข 5
เลข 0เลข 1เลข8
เนี่ย0
อีกหนึ่ง
0เลขอะไร0แล้วก็อะไร
0 8แล้วก็5เดี๋ยวนะ
แล้วก็เป็นไง
ไปห้องนี้
ไม่ได้ ก็เป็น5 8 0ไม่ได้งั้นเป็น5 0 8ไอ้สัส กูกด8ไข่โง่5 0 8ไม่ใช่งั้นก็เป็น
ไอ้เหี้ยผีแม่งบัฟกับน้อง <laughs> ผีแม่งบัฟอยู่กับน้องกูก็ว่าทำไมผีไม่วิ่ง
0 8 5 0 5น้องบอกไปบอก8
ผีแม่งยืนตรงหน้าน้องเลยโอ้โหให้พวกกูสองคนโง่ๆทำงาน
งั้นก็เป็น 8 0 5โอ้ยถูกแล้ว805ไอ้ฟ้า แล้วไงต่อ805 await input โอเคแล้วไงต่อ
ไปห้องถัดไปห้องถัดไปกูแค่เริ่มห้องถัดไป
น่าจะไปหาห้องอื่นๆนะกูว่าอ๋อนี่ไงห้องแลบเฮ้ยกูเสียวหลังมากเลยค่ะ อย่ามายุ่งกับกูนะคะโอ้ย
เออกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอห้องแลบแล้วที่มึงเปิดอะ
โอ้ยฟ้าทำเหี้ยอะไรอยู่ไงปิดประตูก่อนกูกลัวหลังเข้า
อีสัตว์
อ้าวกูเอง
กูไม่หลอนใครเท่ากูหลอนมึงแล้วแหละ
แป๊บนึงนะทำไมกด
มันไม่ได้
ได้ กูยังไม่ชินเนี่ยที่มันหมุนนี่ ได้แล้วปะ ได้แล้วค่ะ
ห้องไหนมันเดี๋ยวมันเปิดห้องไหน
เนี่ยถูกแล้วเปิดนี่
ใช่กูรู้แต่มันหมายถึงมันเปิดห้องไหนล่ะ
ถูกหมดแล้วแล้วไปไหนเหรอ
ไม่หมายถึงมันต้องบอกสิว่าต่อไปมันต้องไปห้องไหน เดี๋ยวกูเมื่อกี้กูไม่เห็นว่ะ
ให้ผีมันล่อน้องนั่นไปก่อน
อ๋อนี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
แน่
ห้องนี้ห้องนี้
ๆโอ้ไปเรียกอะไร
ไอ้เหี้ยไม่
อ่านไม่ออกไม่อ่านละ
ไม่เอาหรอกขี้เกียจ
อืม
อาจารย์ไงขยันอ่าน
G อันนี้ G1
ห้องจีหนึ่ง จีหนึ่งเราต้องไปหาไอ้ตัวที่เป็นท่อที่เป็นท่อ
โอ้ยไอ้เหี้ยใครวะตกใจหมด ใครเข้ามาคะตกใจหมดเลยค่ะ
อะไร ที่ท่อซับอย่างนี้
จ่ายค่าตกใจมาเลยนะคะ อุ้ยไอ้เหี้ยผีผี แล้วมันอยู่หลังกูเนี่ย น้องบาสเหรอ บาสเข้ามาช้า เล่นเกมผีเลยเนี่ย ทำไมเข้ามาไม่พูดวะ
เดี๋ยวตาย แน่นอน ตายแน่นอนตายแล้ว
พี่เล่นเกมผี
ตายแล้ว
เฮ้ย โอ้โห กูโดนเลย
ตามความเพื่อนเลยค่ะ
ตกใจน้ำค่ะออก
แสดงว่าน้องน่าจะบอก
น้องน่าจะบอกว่า
หนูรอดจนพอแล้ว
น้องน่าบอกไม่ไหวแล้วพี่
น้องไม่ไหว เดี๋ยว
เป็นถ้าเป็นกูนะกูจะล่อต่อไป
มาทำไมเสียงสั่นน้องสามารถเรียกมึงน่ะ
จีหนึ่งเหรอไอ้ฟ้า
ใช่ใช่แต่กูไม่รู้ว่าจีหนึ่งอยู่ตรงไหนไง
ก็ตรงที่มึงตายเมื่อกี้
กูรู้ว่าจีหนุ่มอยู่ตรงนั้นแต่หมายถึงมันต้องมีไอ้ตัวที่เป็นท่อเปิด
เอา
อ่ะกูปิดแล้วกูก่อนละ
ตายกู เสียวสันหลังมากเลยกูเมื่อกี้ เอ้ยมันอยู่ไหนอะทำไมมันเป็นหนังสือ <laughs> ขอโทษน้องผีมันมาทางนี้พอดี